สวัสดีเพื่อนๆช่อง Gene Demon ทุกคนนะครับ วันนี้มาเล่าให้ฟังถ้าสังเกตดี ผมไปเอาเหล็กจัดฟันออกแล้วนะครับ แล้วก็ต้องใส่รีเทนเนอร์เป็นเวลา ปีครึ่ง ถึง 2 ปี หรืออาจจะนานกว่านั้นนะครับ ตามที่คุณหมอบอก ตอนนี้รีเทนเนอร์ก็ ยังแช่ทำความสะอาดไว้นะครับ เดี๋ยวเสร็จจากการพูดคุยกับพวกเราเดี๋ยวผมก็จะไปใส่นะครับ คุณหมอให้ใส่ไว้ตลอดเวลานะครับ ยกเว้นเวลา กินข้าวกับแปรงฟันนะครับผมแต่นี่คือผมถอดออกมาเพื่อให้รู้ว่าถอดมาแล้วมันก็โล่งนะครับ ปาก นี่ครับ อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังมาแล้วว่า ปัญหาฟันของผมเนี่ยมันเกิดจากการที่ผม กลัวหมอฟันนะครับ ตอนเป็นเด็ก กลัวแบบกลัวมากจนยอมที่จะแบบ ไม่ไปหาหมออะ จนกระทั่งมันเกิดปัญหาลุกลามบานปลาย ฟันแท้ผมผุไปซี่หนึ่ง พอมันผุมากจนรักษาไม่ได้มันก็ต้องถอน พอมันถอนออก ฟันมันก็เลยพยายามจะเรียงมาชิดกัน ทำให้เกิดฟันเกฟันล้มนะครับ ซึ่งผม ก็มีปัญหาเรื่องฟันเกฟันล้ม จนแต่ว่าก็ผัดผ่อนมาเรื่อยนะครับจนกระทั่งเรียนจบทำงานหลายปี จนกระทั่ง ภรรยาบอกว่ามันไม่ไหวแล้วแหละ ถ้าปล่อยไว้เดี๋ยวมันจะมีปัญหามากกว่านี้ ฟันอาจจะล้ม ปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะตามมา ทั้งเรื่องบุคลิกภาพ ทั้งเรื่องการพูดคุย ปัญหาการเคี้ยวฟัน ปัญหาเรื่องกลิ่นปาก ปัญหาหลายอย่างนะครับ ที่เกิดจากการที่ฟันของเราเนี่ย มันเก มันล้ม ทำให้การทำความสะอาดฟันยาก การขบเคี้ยวอาหาร ทำได้ไม่ดี แล้วก็มันส่งผลยาวนะครับ มันไม่ใช่แบบว่าแค่ฟันไม่ดีอย่างเงี้ย แล้วมันทำให้ หน้าตาออกมาไม่ดูไม่ดีอย่างนี้แค่นั้นเฉยๆ ไม่ใช่ครับ เรื่องของฟันเนี่ยมันเป็นเรื่องของแบบ สุขภาพ สุขอนามัย บุคลิกภาพ ความมั่นใจ หลายๆอย่างเลย อย่าง เมื่อก่อนตอนที่ฟันผมมันเกแล้วมันล้มเนี่ย ผม ขาดความมั่นใจ ไม่กล้าพูด ไม่กล้าคุย ไม่กล้ายิ้มนะครับ อย่างเงี้ยคือเรื่องปกติ แล้วเวลาที่เราจะพูดคุยคนหรืออะไรเงี้ย เราก็จะแบบ พูดแบบ อายฟันอ่ะ อายฟัน มันทำให้ ความมั่นใจเราไม่มี การพูดคุยของเราไม่มีความเป็นท่า แล้วก็เวลาถ่ายรูปอย่างเงี้ย ผมถ่ายได้ท่าเดียวคือ ทำเนี่ย แบบ เก็บปากไปอย่างเงี้ย ไม่อยากให้ใครเห็นฟันนะครับ อันนี้คือแบบตรงๆเลยเล่าให้ฟังประสบการณ์ชีวิต จนกระทั่งเมื่อเวลาผ่านไปนะครับที่จัดฟัน ผมจัดฟันนานมากนะ เพราะว่ามาจัดฟันตอนที่อายุเยอะแล้ว คุณหมอบอกว่า อาจจะต้องใช้เวลานาน แล้วผ่านมาผมก็ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ผมก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติผ่านมา ผมจำได้ว่าผมไปจัดฟันตอนที่ลูกผมอะลูกชายผมคนแรกมันอายุประมาณ2 ขวบจนกระทั่งตอนนี้มัน ขึ้นป.2 แล้ว8 ขวบ ผมถึงสามารถถอดเหล็กจัดฟันได้ในเดือนนี้เนี่ย เฮ้ย มันก็ ดีขึ้นนะผมว่าหลายๆอย่าง การขบฟันการสบฟันอย่างเงี้ย การยิ้มกันอะไรเงี้ย มันก็ทำได้ดีขึ้น นะ มันทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นกล้าพูดกล้าคุยกล้าแสดงออกและปัญหาเรื่องการ สุขอนามัยในช่องปาก ซอกต่างๆในฟัน ที่มันเคยมีปัญหาเป็นที่หมักหมมของเศษอาหาร ทำให้เกิดเชื้อโรคทำให้เกิดกลิ่นปากเงี้ย มันก็หายไปเยอะนะครับ ทำให้ตอนนี้ผมรู้สึกว่าแฮปปี้ขึ้น แล้ว สิ่งที่มหัศจรรย์กว่าก็คือ จากการที่ผมเป็นคนกลัวหมอฟันเนี่ยหลังจากผ่านกระบวนการหลายอย่างนะ ทั้งการตรวจฟัน ขูดหินปูนเคลียร์ช่องปากอุดฟัน ถอนฟัน หรือที่เจ็บสุดๆแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่แบบน่ากลัวสุดคือการผ่าฟันคุดออก พอเราผ่านตรงนั้นมาได้ผ่านความยากลำบากผ่านความเจ็บปวดตรงนั้นมาได้ เราเกิดความรู้สึกเฮ้ย มันก็แค่นี้เองเหรอวะ ที่เรากลัว มันแค่นี้เองเหรอวะ ไม่รู้สิ <laughs> พอเราผ่านมาได้อะมันก็ทำให้เกิดความรู้สึกว่าโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองมันก็แค่นี้เองอย่างนี้นะครับทำให้เกิด ส่วนหนึ่งผมว่ามันก็ทำให้ผม เห็นมุมมองใหม่ในชีวิตนะ แล้วจากการไปทำฟันนะครับจากช่วงแรกๆที่เรากลัวเราอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเรากลัวเจ็บความเจ็บความอะไรมันดึงมันมีอยู่แล้วแหละอาการเจ็บปวดเนี่ย เคยได้ยินคำว่า no pain no gain ไหมครับถ้าไม่เจ็บอ่ะไม่เจ็บปวดเราก็ไม่ได้อะไรกลับมา เหมือนกันนี่เลย แล้วการเจ็บปวดจากการทำฟันเนี่ยเฮ้ยมันทำให้รู้สึกว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เรารู้สึกถึงมันรู้สึกถึงความเจ็บปวด รู้สึกถึงคุณค่าของการดูแลรักษาฟัน <laughs> ทุกวันนี้ผมไม่ขี้เกียจแปรงฟันผมไม่กลัวการไปหาหมอฟันแล้วการไปหาหมอฟันในช่วงหลังๆของผมเนี่ย หลังจากที่ผมแบบ ผ่านกระบวนการจัดฟันดึงฟันใส่โน่นใส่ยางอะไรนี่นั่นมาหลายอย่าง ช่วงปีหลังๆกลายเป็นว่าการไปหาหมอฟันกลายเป็นการพักผ่อนของผม เป็นสิ่งที่ผมอย่างน้อยเดือนละครั้งที่เราต้องไปพบหมอฟันอย่างเงี้ยเนาะไปเปลี่ยนยาง หรือว่าไปดึงฟันไปดูเช็คระยะอะไรเงี้ย ในระหว่างที่ไม่ว่าจะเป็นการรอหมอฟันหรือว่าการ นอนให้หมอทำฟันบนเก้าอี้ทำฟันเนี่ย มันกลายเป็นการพักผ่อนส่วนหนึ่งในชีวิตของผม บ้าไหม บ้าบอจริง นี่แหละ นะครับ สิ่งที่มาเล่าให้ฟังเนาะโอเค สำหรับวันนี้ก่อนลากันเรามาจากกันด้วย หนึ่งเพลงแล้วกันนะครับ ตอนแรกว่าจะเล่นเพลง Seascape ของสครับที่เล่นเนี่ย ฉันขอลืมที่เคยมีความฝัน เราเล่นแค่นี้พอนะครับ เล่นมากกว่านี้เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ขี้เกียจลบคลิป แค่นี้เมื่อกี้ก็ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาเล่นเพลงที่เราเล่นดีกว่า ลืมเนื้อ โอเค เล่นเพลงที่เราเพิ่งเล่นไปดีกว่า วันที่รู้ว่ามีเธอ ฉันนอนไม่หลับเลย ไม่เคยเป็นอย่างนี้ เอาแต่คิดไปเลื่อนลอย อนาคตที่เฝ้าคอย หน้าตาเป็นอย่างไร ก็มันไม่เหมือนที่ผ่าน ก็ฉันไม่เคยเป็นพ่อคน รู้สึกเหมือนชีวิตเปลี่ยนไป รู้สึกเหมือนชีวิตมันสั่นไหว ฉันจะทำได้ไหมในการเป็นพ่อที่ดี สิ่งที่ฉันนั้นมั่นใจ เธอคือของขวัญที่สดใส แรงบันดาลใจที่เติบโตขึ้นทุกวัน โอเคครับผม นี่ มันก็เป็นส่วนหนึ่งในการเล่าให้ฟังเนาะว่าบางที สิ่งที่เรากลัวมากๆเนี่ยตอนเป็นเด็กอย่างเงี้ย แล้วเราตัดสินใจหนีมันอะ เหมือนผมหนีหมอฟันอะ สุดท้ายมันก็สร้างปัญหาให้ผม และผมอยู่กับฟันที่มันล้มฟันที่มันเกยนานมากครับเป็น ถ้าเทียบกับระยะเวลาก็คือ เป็น20กว่าปีอะ ที่ผมต้องอยู่อย่างนั้นอะอยู่แบบ ฟันเราเกยอะ ไม่กล้ายิ้ม ไม่กล้าพูดกับเพื่อนไม่กล้าคุยกับเพื่อนไม่กล้าที่จะแบบ อะไรมากมาย กลายเป็นคนที่แบบ เวลาถ่ายรูปหรืออะไรนั้นน่าจะบูด ไม่ได้เก๊ก <laughs> ไม่ได้เก๊กไม่ได้อะไรแต่ อายฟันนะครับทำให้เราแบบอยู่ในสภาพนั้น แล้วในวันนี้มันก็ผ่านมาแล้ว สุดท้ายการที่เราหนีมัน เราก็ ต้องอยู่กับปัญหา อย่างยาวนาน มันอาจจะทำให้ผมเสียโอกาสหลายอย่างในชีวิตเหมือนกันนะถ้าพูดถึง บางทีถ้าผมไม่มีปัญหาเรื่องฟันตรงนั้น ชีวิตผมอาจจะไปได้ไกลกว่านี้แต่อันนั้นเราไม่พูดถึงมันช่างมันมันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว แต่ตอนนี้สิ่งสำคัญก็คือว่า ความกลัวของเราอ่ะบางอย่างเนี่ย มันอาจจะมีเหตุผลแต่บางอย่างมันก็ มีเหตุผลแหละแต่เหตุผลนั้นน่ะเมื่อเทียบกับ สิ่งที่เราต้องสูญเสียไปอ่ะ โอ้โหมันกลายเป็นเรื่องแบบอะไรวะคิดปะติ๋วแค่นี้เอง พอถึงจุดหนึ่งที่เรา ยอมรับ อ่ะเราหนีมันไม่พ้นละ เราต้องมาแบบ ชดใช้กรรม <laughs> หรือการกระทำ ที่ ผ่านมาอย่างการหนีหมอฟันสุดท้ายผมก็ต้องมาจัดฟัน ต้องมาเจอความเจ็บปวด ที่เราหนีมันไม่พ้น สุดท้ายก็ต้องมาอยู่กับหมอฟันมาอยู่กับแบบ การจัดฟันการแบบโอ้กว่าจะเสร็จขั้นกระบวนการ ความเจ็บปวดทั้งหลายแหล่มากมาย นี่แหละครับเราสู่กันฟังเนาะโอเค เดี๋ยวผมจะไปใส่รีเทนเนอร์ให้ดูว่ามันเป็นยังไง เนี่ยครับ กลับมาแล้ว นี่คือรีเทนเนอร์ที่ใส่ ซึ่งผมก็ต้องใส่ไปอีก ประมาณ 2 ปี ปีครึ่ง 2 ปี หรือ ด้วยวัยที่แบบมันไปทำฟันตอนแก่ ผมอาจจะใส่นานกว่านั้น <laughs> เทียบกับระยะเวลาจัดฟันผมประมาณ 6 ปีเนาะ ผมว่าน่าจะ 6 ปีอย่างเงี้ยผมว่าแบบ การไปจัดฟันเนี่ย การไปทำฟันเนี่ย มันสอนบทเรียนผมหลาย ๆ อย่างเหมือนกัน โอเคครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Gene Demon นะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ